ยพ่อเปาเสียวกลับมาได้บ่เอา
มาจังไหนเห็นไหม
มาแล้วแล้วออกมา
ฮะ
อืม
ฮะ
ที่จริงก้าวก็ก้าวมาได้นะคะ <laughs> ที่จริงจะมาก็มาได้นะคะแต่ไม่ยอม สวัสดีค่ะ ช้างน้อยขี้ดื้อ
แอบเที่ยว
แอบเที่ยว
เราจะจับกลับมายังไงนี่
<laughs>
ไม่ใช่เราจะพังรั้วหรอวะ ตอนไปไปได้กลับมาบ่ได้ปะ
ตอนไปไปได้นะครับโอ้ตอนไปไปได้นะคะตอนกลับ แม่ครับซอยผมได้ครับแม่ แม่
มา คุณ ผมแค่จะไปเที่ยวซื้อๆ
ฉี่แตกแล้ว ฉี่แตกแล้วโอ้โห
ผมแค่ผมจะไปขี่ซื้อๆ
โอ้ ผมจะไปผมจะไปขี้ใช่ไหม ห้ยหน่อย
ผมแค่ปวดอึเฉยๆครับผมก็เลยข้ามไปครับ
อืม
เอาใส่กวกกับเบิ่งเนี่ย
<laughs>
ใส่กวกสร้างมาให้พี่น้อง
จะกลับมาได้ไหมน่ะมิ่ง โอ้ยเบิงเบิงละเบิง คาตูดอยู่แม่
ไป
มามาพ่อเปามาช่วยแล้วจะออกได้บ่ไปทางพี่มิ่งออกทางมาออกทางเจ้าของเขาไปพี่แม่ลูก ไปทางนี้ทางนี้แล้ว
ไป
อืออืออือโอ้ย โอ้โหเยอะจังเลยมิ่ง โอ้โหสู้กับพ่อเปานะคะไม่ยอมพ่อเปาโอ้โห พ่อเปาเสียวกลับมาได้บ่เอา
มาจังได๋หัวหน้าเห็นไหม
มาแล้วแล้วออกมา ผมจะหนีเที่ยวแมันบ่ จะหนีเที่ยวนะคะ โอ้ยพ่อเปาให้ผมเที่ยวเนี่ยกับบ่ได้เนาะ
ไป
เที่ยวรอบรั้ว มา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 อืออือ อุ้ย
ไป
ไปนี่มีแม่เที่ยวได้แม่บิดหูได้ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปลุกเออ เออไป
ลีลา ดูลีลา <laughs> พ่อเปาตีตูดเลย ลีลานี่ นี่ ลีลานะคะโอ้โห
เบิ่ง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 สิไปเอา
ลีลาบอกยอมมายอมมาไปมาไป อ๋ออ๋อขาข้างนั้นมา
เอา ไม่ต้องยกสวยวะ
โอ้โอ้ยกช่วยยกช่วยอะยกเออ บ่แมนเด่นนี่เพิ่นทำท่า <laughs> แกล้งพ่อเปา ดูช้างน้อยแกล้งพ่อเปาอีกแล้ว โอ้โห
ไป อุ้ย
อือ
หัก
อือ
หัก
ที่จริงก้าวก็ก้าวมาได้นะคะ <laughs> ที่จริงจะมาก็มาได้นะคะแต่ไม่ยอมมานะคะดูดูดูอาการนะคะลีลามากเลยนะคะ
บ่ไปอีกโอ้ย
โอ้ยเนาะ
ไป ไป
ตีตูดตีตูด
ไป ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
โอ้
มาแล้ว แม่แม่พ่อเขามาแม่
เมาเนี่ยช่างน้อยเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะไปอีกแล้ว
เนี่ย แนวขันดูใส่ปะ
ไปไปทางนู้นแล้วไป
เอาแนวขันกัน
แต่ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะ อืมอืม
เอา ปะ มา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  มาก่อน
อืมช้างน้อย ช้างน้อยขี้ดื้อ <laughs> พ่อเปาเหยียบไว้ เหยียบไม่ได้หรอกพ่อเปาสู้แรงมิ่งไม่ได้หรอก
โอ้ ยิง ถอย ถอยมา
เหมือนฟังมากเลยนะคะ
เฮ้ยห่วย
ถอยมิ่งถอย
เออเออ
<laughs> จับหัวจับหัวเล่น
เอา เอา ไป
โอ้ยจับโซ่เองเลย จับโซ่เจ้าของเองเลย
โอ้
ว้านไล่หมา <laughs> ไล่หมา
โอ้ โอ้
หมามาจากทางไหนน่ะ
หมาผู้ใดหมาตัวนี้เคยเห็นอยู่ เคยเห็นอยู่ใส่บ่หมาตัวนี้ เดี๋ยวผมคิดก่อน
ทั้งสองตัวเลย
งาน สวัสดีครับ มาพบกันต่อครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้มีเสียงขู่อีก มีเสียงขู่ด้วยครับ นี่สวัสดีพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อครับ มีขนมให้ผมกินบ่นี่ ออกมากับยางปวนเลยหลังจากไปจับออกมาจากในป่า ไปจับมาจากในป่าได้นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คือสิเหย้าวะเปา
ฮะ
มึงส่งคือสิเมื่อยวะ ผมพานไปหรอก
เออหานอนเดี๋ยวไปนี่บ้านนี่
หานอนเนี่ยหานอนเสียวะ
ห่วงนอนเออเออคนขี้ดื้อมันเขี้ยวช้างน้อยบ่ ไปฝากน้องน้ำมูก่อนบักลงฝากน้องน้ำมูหรอกสิเดินทางกลับตัว ไปแล้ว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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สิไปได้นี่สิไปได้นี่เอาเอาแบบซื่อๆบ่ ช้างอ้วนเอ้ยช้างอ้วน ช้างยังขึ้นมาอ้วนแถกินหลายปะนี่ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะครับที่ช่วยกันเลี้ยงนะครับจนตัวตัวไอตัวโตขนาดนี้ <laughs> กินหลาย ช้างอ้วนกินหลาย กินเก่งมากนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับที่มีความรักความเมตตานะครับผม กับน้องช้างตัวเล็กๆนะครับผมขอบคุณนะครับผม ขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับไปแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปได้นั่นไปได้นั่นเอาเอา เอา อือหือ ไปแล้ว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  แมนแมน ไปแล้ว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 ไปไหนอุ้ยห้อยผู้ใดมากครับพ่อโอ้ห้อยพี่บุญคล้องบ่นี่มันบ่ ผม ว่าสิมาทักทายอ้ายอยู่แต่ว่า ผมอยากอายครับผมเขินผมเขินง่าอ้ายเพิ่นครับ กับปิกาจูมันครับใหญ่ๆเฮ้ยขาที่ห้าใหญ่มากเลยพี่บุญคองนี่ ส่วนมิ่งนี่ก็เปียกเลียกเอาอย่างก็เปียก ก็ ดูดูดู ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ฝากภาพความน่ารักของน้องช้างตัวเล็กๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ลาแล้วครับสวัสดีครับ